โอ้โหวันนี้นะคะเรา
นี่ก็
มีหม้อ
ลวก
มีหม้อมาทำ อ่าหน่อไม้ส้ม ให้กับลุงพรนะคะ ซื้อหม้อมาฝากสองใบ
หม้ออีกแล้วหม้ออีกแล้วครับ
ลุงพรจะได้ใส่เยอะๆ <laughs> บอกว่าอย่าเพิ่งซื้อของเข้าครัวนะคะพูดอยู่แป๊บๆแกะเลยค่ะพี่ลินเดี๋ยวให้ลุงพรได้ดูนะคะว่า ลุงพรจะใช้หม้อเนี่ยทำหน่อไม้ส้มได้กี่กิโล เป็นสแตนเลสเลยนะคะมีฝาพร้อม
แต่ตอนนี้ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรครับ
ว่าจะลวก
ลวกอ่ะลวกกินกับน้ำพริก
ครับ
มาดูทำให้ต่อลุงพรไปดูหม้อเลย
อ๋อ
อันนี้บวบในสวนโอ้ย มันเยอะขนาดนี้เก็บวันเดียวเหรอลุง
เก็บมาตั้งเมื่อวานเนี่ยนะ
วันเดียว โอ้ของเมื่อวานแต่ก็ยังได้อยู่
มัน ถ้าจงไว้ วันนี้ก็โตกว่านี้
มันจะแก่ขึ้นเรื่อยๆอ่า
ครับมันแก่ขึ้นเรื่อยๆ
แพมแพมแพม
อ่าแล้วแล้ว
กี่กิโลลุงได้กี่กิโล ยี่สิบไปพี่ลินบ้าง
ไม่น่าจะถึง
ได้สิบสักสิบโลเนาะ
สิบห้าโล
สิบห้าโลสองใบ
หัวรออยู่ ไปเก็บเลย
อะไรนะ
เก็บทัวร์
ตัว
ตัว
ไม่จะหน่วย
นี่
ใหญ่ๆเลยยังไงรู้อันนั้นน่ะ ลุงไอ้น่ะ
กระเบนดำ
จ้าอ่าอ่าไม่เป็นไรลุงเอานี้ก่อน
ฮะ
หน่อไม้ป่า
นี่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 มาดูกระเบนของพี่นุอันนี้กินได้เลยหรือว่าต้องทำ
จ้า
ต้องต้อง
กับข้าว
ให้พรทำกับข้าว
อุ้ย
อ๋อกระเบนทำอะไรกินนะพี่พร
กระเบนคือปลาใช่ไหม
ปลากระเบน
ปลากระเบน
เบนทะเล
ปลากระเบน
กระเบนทะเลของเพชรบุรี
พี่พรทำเป็นป่ะ
ผัดก็ได้จิ้มจุ่มเออลวกแล้วก็ทำน้ำพริกก็ได้
เมนูกระเบนต้อง
แล้วแต่เราอยาก
กระเบนส่วนใหญ่เขาทำอะไรผัด ผัดเผ็ด
ทอดก็ได้
ไอ้อันนี้นะเฮ็ดโคนชาไปหาเฮ็ดโคนมาได้
ทอดอ๋อทอดปลากระเบน ผัดเผ็ด
มี
เพิ่งได้เพิ่งได้
คน
เฮ้ยจริงเหรอ
เฮ็ดโคน นะ
นี่คนแท้ๆ
ที่ไหนพี่เลน
คน
ของในบ้านดี
เกิดที่ไหนอ่ะพี่นุ
ตรงนี้เหรอ
ไปนั่งกินไอ้
โอ้โห
มีเท่านี้เหรอ
ไอ้กินกาแฟกับมอสว่างก็เลยเดินมันได้ขนาดนั้น
มันอาจจะยังไม่ขึ้นนะพี่นุ้นเนาะ
โอ้โห ก็นี่ได้ตั้งห้าดอก
หาดอก
แกงไงหมดอ่ะ
แกงไงหมดกินไงอิ่ม
เออ กินไง
โอ้ยกินไงหมด
กินไง
เอาไง
เออ
ทอดไข่
โอ้โหใส่ไข่ทอด
ได้เลยเราจะทำอย่างแบบว่าทนุถนอมนะคะเพราะว่าของเรามีน้อย
นี่นี่คนทอดอยู่
จริงๆเช้านี้ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วมั้งเนี่ยมันเยอะแล้วอ่ะ อันนี้ต้มขาหมูอุ้ยพี่สำลินทำกับข้าว คือแม่ครัวเพชรไม่มานะคะแม่ครัวเพชรไม่อยู่นะคะก็พี่สำลินก็ได้โชว์ฝีมือเองอันนี้ไข่เจียวเห็ดโคนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกลาให้ก่อนดีกว่า
อันนี้ หนึ่งเมนูเดี๋ยวได้จัดการเองค่ะ จัดการเอง ขูดอย่างนี้นะคะนี่เห็ดโคนบ้านสวนคุณกำภูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำไข่เจียว ใส่แหนมแล้วก็ใส่เห็ด เห็ดโคนนะคะ อ่ะนี่ค่ะ โอเค เป็นไง เรียบร้อย บวบนะไม่ได้เก็บ สองสามวันแก่แล้วอ่ะ
ไม่เก็บไม่ได้ครับ
เออ มันต้องเก็บทุกวันจริงเนาะ
ต้องดูทุกวัน
โอ้ เดี๋ยวต้มกินเลย ส่วนหนึ่งเอาไว้ผัดไข่ ส่วนหนึ่งก็ต้มกิน อ้าว บวบอ่อนๆนะคะ เราก็จะเอาต้มกินกับน้ำพริก ส่วนบวบแก่ๆ เดี๋ยวเอาไว้ผัด เอาไว้ผัดไข่ผัดแหนมได้ ต้มประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวยังไงส่วนที่เหลือเอาไว้ผัดใส่แหนมได้ค่ะ นี่ กระเพราพี่สำรินค่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้กระทะนะคะ เพื่อที่จะทำเมนูอื่น เราต้องตักออกใส่หม้อไว้ แกทำน่ากินมากเลยนะคะ แกใส่พริกแห้งนะคะ สีก็เลยสวย
มาดูตามาตาเรือโอ้
บนอีหยังเนาะ
ซื้อดวงไงก็รอกเรียนไปฟันอย่างน่ะ
ผู้ใดจะซื้อมา
เอาก็จะโจ้ตัว
พ่อทำด้ามไหมเหรอคะ
มาบอกให้พ่อทำด้ามให้เนี่ยมันทำ ทำด้ามแล้วก็จะไปฟันไหนไปฟันอะไร
กล้วยบ่
สองมือเหรอโอ้โห
มันอ๋อหนักอะพ่อหนักอะ
ตาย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 
มันไม่ดูตามาตาเรือติ
อืม
เออมันใหญ่เหรอ
ใหญ่เกินไปมันหนัก
อ๋ออู้แต่พ่อทำสวยจังเลย เออเหลากลมเด้วเลยมั้ง ไผ่บ้านเราใช่ไหมคะ
อืม
อืมดีดีเชียว นี่ ช่างไม้ค่ะนายช่างใหญ่
<laughs> โอ้ย
<laughs> โอ้ยอย่างน้อย
คืออะไรมา
อะไรมา
ไม่ดู อะไรมันจะไปฟันได้เนี่ย
มันหนักคักดิ
นะครับ
มันต้องสองมือยกดิตา
อืม
โอ้ เดี๋ยวเขายังไม่รู้แน่เลยพี่กำภูคะมานี่ มานี่มานี่
ยัง
ด้ามมีดเจ้าอ่ะเฮ็ดแล้วละเด้
ว้าวเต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  ปาโทได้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 ฝีมือ
เอามาล่องยกบักมาล่องยก
ฝีมือเฮ็ดตามมีด
มันดวงใหญ่โพดเอาไปเปลี่ยนไหมซะ
พี่พี่ อันไหนเปลี่ยนใหม่คืออะไร
มันดวงใหญ่ มันมันใหญ่
เล่มมีดนะ
โอ้ นี่
มันจะไปฟันนี่ยังได้
คนที่ซื้อมาฝากพี่ตุ๊ก
อ๋อพี่ตุ๊กเหรอ
เออ
พี่ลองยกมือเดียวซิได้ไหม
โอ้แต่คือ คือบ่เฮ็ดยาวกว่านี้แน่พ่อใหญ่แหวง
โอ้ยาวกว่านี้ไปฟันนี่ยังได้
มันไม่มี
แต่ดวงนี่ก็หนักก็ตาย
แรงเหวี่ยงใช่ไหม
มันไม่มีแรงนะเออมีดเขาหนักจริง
แล้วเนี่ย
โอ้แต่คมมากนะพ่อ
อ๋อ ระวังเด้อ
ฟึบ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 
เอาไปให้พี่ตุ๊กนะ
อ่ะ
ฮะ
ว้าย เอาไปใช้งานก่อนเผื่อมีอะไรให้ฟัน
วันนี้เราจะไปเก็บถั่วกันนะคะ ลุงพรบอกว่าถั่วกำลังงามเลย ถั่วฝักยาวนี่ ก็แปลก ถั่วฝักยาวนี่เขาจะเป็นล็อตๆนะคะ เป็นช่วงๆ สวนสะอาดเลย
อันนี้ เอ้าอันนี้
อันนี้อะไรอีกอ่ะ
ค้างแตงนี่โละแล้วใช่ไหม
เราจะทีนี้จะปลูกอันนั้น
จะปลูกอะไรนะ
บวบบวบไม่เหลี่ยมนะ
จะลงบวบบวบ
บวบ
บวบ
อ๋อ
หอม
งูเขาเรียกบวบงู
เออบวบหอม
เพราะว่าแตงแถวนี้แมงลง
ไม่หรอกมันหมดรุ่นมัน
หืม
มันหมด
แมงลงบุ้งลง
มันหมดรุ่นมัน
มันได้กินแค่นั้นเองเหรอ
เออแตงก็เท่านี้แหละ
จริงเหรอ
แตงกวาอายุสั้น
เวลาปลูกแตงคุณได้กินคุณต้องปลูกหลายๆล็อตเพื่ออันนี้เก็บเสร็จแล้วก็เลาะแล้วก็กินอันต่อไป
เพราะเราไม่ได้ฉีดยา
อืม
อ่า
ถ้าฉีดยาอายุมันจะยาว
มันก็จะ เนี่ยมะละกอเนี่ยของแท้
งามมาก อันนี้ล็อตไหนลุง
ที่เราปลูกกันต้นเล็กๆใช่ไหม
ที่เอามาแต่นู่นแหละ
เออมันโตเร็วนะ
เอามาแต่แก่งกระจาน
ใช่ใช่
หุย หุย เดือนเดียว
เออ ใช่ครับเห็นไหม ต้นโตขึ้นแล้ว
เฮ้ยสองฟุตแล้วนะ เดือนเดียวนะ
เอ้ามะเขือเป็นดอกแล้วเนี่ยอันนี้ไม่อันนี้ต้องย้ายไหม
ไม่ย้ายแล้ว
<laughs>
คือปล่อยอย่างนี้เลยเหรอ
ปล่อยไปอย่างนี้เลย
ปล่อยเป็นกลุ่มอย่างนี้เลยนะ
มันไม่มีที่ปลูก
อันนี้เป็นหมู่บ้านจัดสรรนะคะ
อ๋อ อืม
<laughs> ไม่มีที่ปลูก ได้ยินไหม
ไม่มีที่จะปลูก
โอ้ยข้าวโพดเป็นฝักแล้วลุง
อันนี้เริ่มงามครับอะไรอะไรก็เริ่มงามครับ
ข้าวโพดเป็นฝักแล้ว
อันนี้เดือนที่สองนะครับที่ใช่ไหมเดือนที่สองที่ลุงพรอยู่เนาะ ก็ อันนี้อะไรเนี่ย
ดูดูยังไงว่ามันเก็บได้
นี่ไงมันมีตัวหนองตัวหนอน
อันนี้มันจะเหี่ยว
อ๋อให้
มันจะออกสีดำ
ไหมเหี่ยว
ครับไม่เหี่ยว
อ๋อให้มันออกดำๆก่อน อันนี้คือยังไม่
อันนี้มันเริ่มถึงเป็นฝัก
อ่า อุ๊ยอุ๊ย
อันนี้ถั่วขึ้นแบบ
มันอันนี้ไม่ได้ตั้งใจใช่ไหมคะ
ถั่วนี้จะขมไหมเนี่ยมันขึ้นต้นสะเดาเนี่ย ฮะ มันจะขมไหมเวลาเวลาเก็บถั่วก็เก็บยังไงพี่พร
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มันจะงอกได้อีกใช่ไหมคะ
ไม่งอกครับ
ไม่นอกหรอกแต่ก็
อ้าว มีพี่กระบู สองอัน
นะ วันนี้เราได้กินตำถั่วนะฮะ ได้ข่าวว่าพี่ลุงพรตำถั่วอร่อยเหรอ พี่นุเขาบอกมา พี่นุเขาบอกว่าลุงพรตำถั่วอร่อยชิมแล้ว
ข่าวจริงหรือข่าวลือ
เดี๋ยวจะตำให้กิน
อ่าเดี๋ยวต้องพิ่สูจน์ต้องพิสูจน์ตำถั่วลุงพร
นี ส่วนมะอึเรานี่เราจะกินลูกหรือเราจะกินดอกดีคะ
ที่นี่ยังไม่เคยมีประวัติว่าได้กินนะฮะ
อุ้ย อุ้ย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 ติดลูกแล้วนะ
อืม
ลูกอ่อน
มันหล่นนะ
นาน
พอติดแล้วก็หล่นไม่รู้เป็น
เป็นอย่างนั้นแหละ
แปลว่า
มันแปลก
อย่างที่พ่อเขาบอกจริงด้วยให้เด็ดยอดกินเลยว่างั้น
มันแปลกมาก
เอาที่เดิมค่ะ
อันนี้กระเจี๊ยบกำลังจะได้กินแล้วนะ
กระเจี๊ยบเขียวต้องต้องเก็บแล้วนะเนี่ยพี่อุ้ยต้องเก็บ
นี่ไงเก็บได้แล้ว
เฮ้ยแต่กระเจี๊ยบมันไม่ต้นใหญ่ขนาดนี้นะทำไมที่นี่ต้น
โอ้โห
อ่ะ
ใหญ่จังวะ
อันนี้พันยาว
โอ้
โอ
โอ้ย้
ย
โอ้ยกระเจี๊ยบนี่ไม่เคยเห็น
แก่แก่แล้ว
เก็บได้เลยครับเก็บได้เลย
ผมเคยเห็นแต่กระเจี๊ยบที่
เอาเอาตะไคร้ตะไคร้
ผมเคยเห็นแต่กระเจี๊ยบที่สั้นๆเนี่ยกระติกเฮ้ยกระเจี๊ยบลุงพร
พัน อันนี้พันยาว
อะไรจะยาวขนาดนี้ เอาไปทำอะไรกินคะเนี้ย
ลวกกับน้ำพริกไง
ข้างบนน้ำข้างบนน้ำ
โอ้เอาหักสัมหาอันนี้เล็กไปไหม
ไม่ไม่เอาเลยพอดี
กลัวไอ้ไอ้ยาวนี่จะแก่นะเนี่ย
กระเจี๊ยบนี่
ไม่แก่ครับไม่แก่
อ๋อจิกได้อยู่
กระเจี๊ยบนี่รู้เปล่าว่าเออชาวญี่ปุ่นเขานิยมกินมาก
นนนนตัว
กระเจี๊ยบเขียวอะนะ
เออมันมีฤทธิ์มันมี
คนนี้ คน
เอาต้นไว้โตๆไว้นั้นเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
เรื่อง อันไหน
นั่นแหละมันอ่อน
อ๋อเหรอ
เหรอ
ใช่
อันนี้เอาวะ
เอาไว้ก่อน
อ๋อได้อีกวัน
อันนี้เอาไว้อะ
อันนี้ได้ละ
พอดีกำลังเก็บเลย
อันนี้กำลังเก็บ โอ้
นั่นน่ะฟากกันไปนั้นเลยอีกเห็นไหม
อันนี้มัน โห อุ้ย
บอกแล้วว่าเก็บลำบากไหมจ๊ะ
ตัวได้ไม่ไม่ลำบากครับไม่ลำบากคนปลูกเขาลำบากกว่านะฮะ คนเก็บมันจะลำบากอะไรล่ะคุณรัชนี
ถ้างั้นเดินไปนู่นเลยนู่นอยู่ริมนู้นนู่น
เออ
เดี๋ยวไปดักนู่นนะ
คนเก็บก็จะลำบากอะไร
นี่ได้อีกหน่วยนึง
แค่มาเก็บกินเนี่ยนะ
ลุงเก็บเลยก็ได้เอามือเด็ดหรือว่าเอากรรไกร โอ้ลุงพรตัดผมใหม่นี่นาใครตัดให้อ่ะ
ไปตัดในตลาดนั่น
อ๋อ
โอ้บางอันเพี้ยลงอ่ะพี่พรเนี่ย
มันเริ่มมันเริ่มละ
นั่นนั่นไม่เป็นแล้วนะ
มันเริ่มรู้จักที่ละเพลียเนี่ย
ใช่
มันรู้แล้วว่าตรงนี้มีถั่วอร่อยมันก็จะมานะคะ
มันก็แปลกนะอะไรอร่อยมันก็จะมาเร็ว
อืม
เร็ว อย่างนี้แหละครับพี่น้อง
อุ้ยดู
เดี๋ยวเราก็ กินให้ทัน
เบิ่งสองลูกนี่เนี่ย
เราก็กินให้ทันมัน
ยาวคัก
เฮาก็กินให้ทันมันนะฮะ ถ้ากินไม่ทันมันมันก็จะกินก่อนเรานะฮะ อันนี้เอาไหม
นี่ไงอีกลูกหนึ่งเอาเอาเอาได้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 ครกใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
<coughs> เอาเลย
โอ้ได้แล้ว
แล้วรุ่นต่อไปนะคะนี่
มีอีกมีอีก
รอแก่
มีอีกอ้าวนี่
เอียง
มันอาจารย์ถลุยงอกแล้วนี่
แมนบ่
นี่
มันเอียง
นี่แหละ นี่แหละครับมัน ที่เขาเอามาจากไหนนะ
มันอะไรนะมันอะไรวันนั้นน่ะสีขาวๆฮะเยี่ยมแก่แล้วเว้ย
อ่ะอาทิตย์สองอาทิตย์เองนะ โอ้ยข้างล่างนี่เพียบเลย
ไหน
เดี๋ยวนะ พี่ต้องส่องส่องเอาตาส่องเข้าไป
ไหนใช่เหรอ
แม่น่ะ
นู่น
โอ้เป็นพวงเลยเว้ย
ใช่อ่าไม่ไม่ลำบากใช่ไหมคะเก็บแบบเนี้ยค่ะ
โอ้ไม่ลำบากคนปลูกลำบากกว่า
นู่นอีกนู่นอีกคู่หนึ่ง
มองมาเห็น คงต้องทำค้างกลางสวนไหมลุง
เราประหยัดที่ไงเพราะเราปลูกหลายอย่าง ต้องไว้ริมๆอย่างนี้แหละ
มันยางบ่เห็นติ
เออมันออกเป็นคู่ๆแปลกนะ เนี่ย
คุณน่ะแป๊บเดียว
ปาด ของแท้ของแท้พอยัง
พอแล้ว
เอาไว้เก็บวันมื้ออื่นบ้าง
เดินผ่านมาใต้ต้นไผ่ปรากฏว่าจุดนี้พี่สำรินค่ะ เกลี่ยดินซะแปร่เลย เกลี่ยซะแบบโหน่านั่งเลยอ่ะ
มานั่งกินข้าวได้ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวชวนพ่อแหวงมากินข้าวที่นี่เลย
กินข้าวปลาบ่
มากินข้าวปลาไผ่
ติ
นี่เวลุวันเวลุวันเด้นี่
เวรุวนารามบ่
เวลุวันแปลว่าป่าไผ่เนี่ยเห็นไหม โอ้ เสียงนกร้องกันโอ้ยละงมครับ
ไผ่นี่มีประโยชน์มากมายนะคะ
เออ
ที่เราได้เห็นก็คือเราได้ทำหน่อไม้ส้ม
ได้กิน ใช่
เราได้ใช้ลำไปทำด้ามมีด
อืม นะ
เราได้ใช้อะไรอีกพี่
ทำได้ทุกอย่างครับทำได้ทุกอย่างได้ร่มเงา
แต่หน่อไม้ส้มที่นี่อร่อยจริงๆนะคะ
ได้ร่มเงา
ต้องบอก เอฟ ซี ทุกท่านว่า อ่าหน่อไม้ส้มเนี่ย สูตรลุงพรเนี่ยเขาจะขาวสะอาดโดยที่เราไม่ต้องไปฟอกอะไรเขาเลยไม่อาจจะเป็นเพราะว่า
ครับ
ไผ่เขาสวยด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ขาวสะอาดมากแล้วก็อร่อยมันจะเปรี้ยวไม่จัดมากนะคะแล้วผัด
อืม ครับ
แกงก็หอมอร่อยกินสบายใจ
อ่า ฝีมือเลยล่ะ
อืม
อร่อยจริงนะครับเอาไปทำผัด อ่าผัดหน่อไม้ส้มใส่ไก่
อืม
นะผัดใส่หมูสามชั้นนะครับ หรือเอาไปแกงนะแกงแบบลาวบ้านเฮานะ
อืม
ถ้าแกงใส่ปลาดุกแกงใส่ไก่แกงใส่หมูแกงใส่เนื้อหรือจะเอาไปแกงแบบแกงกะทิเขาเรียกว่าแกงคั่วหน่อไม้ส้ม
อื
นะครับ
ม
แกงคั่วหน่อไม้ส้มก็ก็อร่อย
อืม
ที่สำคัญคือไผ่ของเราเนี่ยธรรมชาตินี่หวานหวานมาก นะฮะ
อืม
อยากให้ชิมนะอยากให้ชิม อันนี้กินอันนี้ได้ไหมเนี่ย
มะเขือคืนกรอบ
พันมาจากเมืองเลยครับ ดูสิฮะ หน่อไม้ครับดูสิ ตัดแล้วตัดอีกนะฮะ แป๊บเดียวโผล่พรวดพรวดขึ้นมาอีกแล้วให้เราได้ทำ นะครับจากสวนนี่นะฮะถ้าผมปลูกหน่อไม้เป็นร้อยต้นนะ
โอ้โหเอาละเอาละ
โอ้โห
พี่ต้องมีร้อยไร่แล้วแหละ
<laughs>
อันนี้ก็ สามสี่ไร่ก็ได้เท่านี้ก็โอเคแล้ว จริงๆแล้วหน่อไม้ส้มที่สวนคุณกำภูมีไม่เยอะนะคะแต่ก็พอแบ่งปันกันได้ถ้าใครสนใจก็ลองทักแอดมินดูแล้วกันนะคะไม่ไม่เยอะ จะไม่ใช่แบบว่ามากมายนะคะแต่ว่าก็ แหมมันอร่อยอะเนาะของอร่อยมีน้อยลองดูนะคะลองเอาไปชิมดู ทำอะไรจ๊ะ
ทำเมนู ไก่นี่ครับ ไก่รวนปลาร้า
โหนี่ทำเองเลยเหรอเนี่ย
เออไก่รวนปลาร้า
ไก่ต้มปลาร้าอันเนี้ย
ครับ
ไอ้นี่ไก่ต้มน้ำอะไรนะ
เรา เราซื้อไก่ต้มน้ำปลามาแต่ว่าเราจะมารวนปลาร้า
อ๋อไก่ต้มน้ำปลา ที่
รวนน้ำปลาร้าแม่ทองนาค
เอามันทำไมมันมันไม่เข้มข้นเหรอมันไม่อร่อยอ่ะ
ก็ไม่เรามีสไตล์เรา
คือบ่สับก่อน
สับมาแล้วพ่อ
เขาสับแล้วพ่อเนี่ย
เอาสับขามันน่ะขามันไม่เห็นสับเลยนะ
ให้สับอีกอะคะ
โอ้รวนอย่างนี้แหละกินเป็นชิ้นใหญ่ๆเลย
นี่
มันไม่เข้าเนื้อเด้
เอา
อะ
คือจังหวะ
มาเบิ่มพะไย
ใครจะไปกิน
ล้วนยังสิหลาบ่ต้องไปซับ
พ่อว่าไงพ่อว่าไง
ก็ดี
ล้วนยังสิหลาพญายแหวงอย่าไปละเอียด
ซับตัวเนี่ย
อย่าไปละเอียดมันไอ้ยาก
พ่อใช้สับอีกเหรอ
ไม่ต้องสับแล้วอย่างนั้นแหละ ล้วนยังสลามันมีอยู่สองขาเองเนาะไก่ไหม ท่านมีสิบขากะสีนี่อยู่ร่วมให้
สองขาได้สี่ตัวได้สี่อัน
โอ้ย
เลี้ยงลูกได้สี่คนเด้
เอา
เลี้ยงลูกได้สี่คนเด้ขันซับอ่ะ
อืม ว้ายเจ้
นี่สมัยนี้ยังกินได้ผู้เดียวตอนเด้ขาหนึ่งอ่ะ
โอ้ยประหยัดปะนั่นติ
เอาจักแล้วมันกินน้ำกันบ่ได้เลยขนาด
เอออืม เออเหรอ
แล้วซ่อนก็ยังใส่ซ่อนคู่เนาะ
โอ้เดี๋ยวสับให้เดี๋ยวสับให้งั้นเดี๋ยวสับให้
เออ
เออเดี๋ยวสับให้โอ้เดี๋ยวสับให้เอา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  โอ้ยสับให้สับให้เออสับให้หน่อยพี่พรสับให้หน่อย เออ ตามใจผู้ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่
พี่สับเองลุงพรก็จะตำถั่ว
เอาเหรอ เออสับให้หน่อย
ก็แค่สองชิ้นนี้ใช่ไหม
เออ
เอาจังไหนตา สั่งลูกเบิง
อันอื่นสับไม่ได้หรอกมันเละมันเดี๋ยวมันไปสับมือตัวเองเลย
อืมเอาเอาแค่นี้
เดี๋ยวไปจับมือจับมือมันบ่ได้กินเด้
เออเด้อ
อ่ะ
โอเคนะโอเคบอพ่อใหญ่โอเคบอ
เด้
โอเคแล้วเว้ย
<laughs> โอเคไปว่าอย่างโอเค
เออ
โอเคแปลว่าตกลง
<laughs> เก่งจัง
อืม โอ้เดี๋ยวนี้เขาเก่งภาษาอังกฤษแล้ว
เออ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาลวนไก่นะคะ
น้ำปลาร้า ก็ไม่มีอะไรมากข่าตะไคร้ใบมะกรูดเลยครับ แล้วก็หอมแดง นะฮะแล้วก็ พอน้ำเดือดก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป
ทำไมทำเหมือนหล่นนะ
มันก็คล้ายๆ นะฮะ
เหรอ
ก็ลวนหล่นคุณ ทำไม่ยากนะฮะถ้ามีน้ำปลาร้าแม่ทองนาคอยู่ทำไม่ยากเมนูนี้ แต่อร่อย อร่อยเกิน
ดูดีจังเลยอ่ะ
อ้าวเอ๊ะ
หน้าตาดูดีมาก
คุณรัชนี
ปรุงรสอีกไหม ไม่เลย
ไม่ต้องเลยครับแค่นี้แหละครับผมรับรองเลยว่าอร่อย เนี่ย ปิดไว้อ่าแค่นั้นแหละครับเข้าน้ำเข้าเนื้อเมื่อไหร่ก็
อืม ใช้ได้เลยนะ
อ่า
มันเลย
โอ
เขาบอกว่ายิ่งตั้ดยิ่งแตกนะ
ยหอมหอมหอมใส่ขาเข้าไป
หรือเปล่า
หอมไปท้ายบ้าน
ก็บอกแล้ว
แต่น้ำน้ำบกแล้วนะ
นะฮะฮะ
น้ำบกน้ำบก
น้ำบกแล้วเหรอ
เติมน้ำบ่อ หรือบ่อเติม
ไม่ต้องเติมเพราะว่าเราลวนเฉยๆ
อ๋อ
ประสงค์ให้
ขาพอบอสี่ห้าแว่นเอง
พอ ซ้ำนั่นแหละครับพี่น้อง
ก่อนจะกินข้าวเราเช็ดโต๊ะก่อนนะคะพี่นุอันนี้สูตรอาจารย์ทะลุย
เอานั้นก่อนเอานั้นออกก่อนตำตัว
สูตรพี่พร
เออ ตำถั่ว เรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
สูตรพี่พร
สูตรอาจารย์ถลุยเขาทำไว้ให้ค่ะ
อ๋อเหลือทะลุย
อันนี้เป็นน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำเปล่าหนึ่งต่อหนึ่ง เขาบอกว่าจะลดปริมาณแมงวันได้ก็เห็นจะจริงนะ วันนี้แมงวันน้อยนะเนี่ย ได้ฉีดบ้างไหมคะพี่พร
ฉีด
ไก่รวนน้ำปลาร้าแม่ทองนาค
อันนี้ต้ม
อ๋ออ๋ออันนี้ต้มหมู
เอออันนี้ต้มอะไรอ่ะ อันนี้ครับ
ไก่รวนน้ำปลาร้า เสียงอะไรอยู่บนหลังคาเนาะบัดนี้
นก
ไม่น่าจะเป็นนกนะน่าจะเป็นคนนะ พี่สำลี เก็บอะไรนะ
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดสูงขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ ใบมะกรูดอยู่บนหลังคาเลยอ่ะ
พ่อ
วางตรงนี้ตาวาง
กินกับผักสดเด้อแจ่วบองแม่ทองนาค อือหือ เสียงยำ
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน อีกบ่โดนมันคงวางไข่ โตเฮากับเงาเดียวได้บ่มีคู่ใจยามสายฝนริน บ่มีคู่ใจยามสายฝน ริน ฝนสาฟ้าก็ใสแจ้ง หอมดอกผักกะแยงหินหิน ถ้า